สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่อง Blue Tiger ของเรานะครับผม สืบเนื่องมาจาก คลิปวิดีโอของของเด็กๆที่ผมทำกันเนี่ยตอนนี้ เหมือนกับทาง YouTube ก็ปิดกั้น ไม่ให้เด็กๆได้ คือคือจริงๆอะถ่ายได้แต่ ห้ามกดติดตามแล้วก็มันจะไม่เกิดรายได้ซึ่งซึ่งตรงเนี้ย หลักๆเลยก็คือของผมเนี่ยที่ทำกันออกมาเพื่อที่จะให้ลูกค้ามาถามคำถามเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารต่างๆซึ่งตอนตอนเนี้ยทางของเด็กๆที่เขาทำกันเนี่ยมันถูกปิดกั้น ไม่ให้แสดงความคิดเห็นมันก็ไม่สามารถที่จะไปตอบคำถามลูกค้าได้ผมก็เลยจำเป็นจะต้องมาถ่ายคลิปด้วยตนเองเลยให้ผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยมา มา รีวิวสินค้าแล้วก็ควบคู่กับการที่ผมเนี่ยตอนนี้สุขภาพค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะมีการอาการปวดหน้าอกหายใจค่อนข้างติดขัด เนื่องจากว่าผมในช่วงของโควิดตอนนี้นะครับการออกกำลังกายของเราเนี่ยลดน้อยลงไปน่าจะปกติผมจะออกกำลังกายวันหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก สามสี่ วัน แต่ตอนนี้ผมได้ออกกำลังกายแค่ วันละชั่วโมงแต่ด้วยการเดินรอบๆในสวนสาธารณะแล้วก็วิ่งบ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่เพียงพอผมจึงเหมือนกับอยากจะ challenge ตัวเองด้วย เนื่องจากว่า ผมกะว่าตอนนี้ผมน้ำหนักร้อยกว่าโลนะครับ
ครับ เป้าหมายของผมนะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับ ไม่เกิน ไม่เกินสามสิบเอ็ดธันวาปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะต้อง น้ำหนักลงมาเหลือเลขสองหลักนะครับผมให้ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ challenge ตัวเองของผมจะประสบความสำเร็จแค่ไหนติดตามด้วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ต้องทำการออกกำลังกายให้หนักขึ้นมากขึ้นนะครับทุกวันนะครับ คิดว่าคงจะต้องออกทั้งเช้าและเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับว่าเมื่อเช้านี่ผมไปปั่นจักรยาน ที่ไหนมาบ้างไปดู คลิปวิดีโอได้เลยครับผม
ครับแต่งตัวเรียบร้อยนะครับวันนี้ สิบห้า เดือนเจ็ดครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้นะครับเวลาหกโมงครึ่งพอดีนะครับเซ็ตรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา set reset ใหม่ก่อน ครับทีนี้เราจะไปปั่นกัน ครับ กะว่าเอาสักสามสิบโลนะครับกลับถึงบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ ประมาณนี้โอเคครับ ไปนะครับ
ความเร็วประมาณยี่สิบแปดนะครับ ตอนนี้หัวใจ น่าจะอยู่ประมาณโซนสองนะครับ โซนสองโซนสามนะครับตอนนี้คลองถนน มาได้ประมาณสักสิบห้าโล ยาวๆไปครับ มาคนเดียวนะครับวันนี้ ผมต้น Blue Tiger นะครับวันนี้ เราจะมา วันแรกนะครับ ปั่นที่พักไปประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก อ่าตรงนี้เป็น วิถีชาวบ้านของเรา สวยครับบรรยากาศดี สุขภาพไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ผมต้อง เอ่อออกกำลังกายหนักปกติตอนเย็นเนี่ยจะเดินจะวิ่งอยู่ในหมู่บ้านประมาณสักหกกิโล นะครับ แต่ไม่พอนะครับเกิดอาการ ใจสั่นมือเท้าชานะครับเราต้อง คิดว่าออกกำลังกายน้อยไปนะครับก็เลยมาเพิ่มเติมหน่อย ตรงการปั่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิววิทยุที่ร้านนะครับนอกจากเราจะรีวิวการปั่นจักรยานสุขภาพแล้วเดี๋ยวจะมีหลายๆอย่างนะครับเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถึงแล้วครับ มาดูไมค์นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบเก้า แปดโมงพอดีนะครับ เราใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามนาทีสามสิบห้ากิโล เอ วี ยี่สิบห้านะครับ top speed สามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือไมล์สะสมครับ ห้าพันแปดร้อย ของผม แปดโมงพอดีครับเมื่อกี้ออกไปจากบ้านหกโมงครึ่ง เรียบร้อย กลับมาแล้วนะครับจากปั่นเมื่อเช้านี้ ปั่นไปสามสิบห้ากิโลนะครับวันที่สิบ ห้าเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับเรามาชั่งน้ำหนักกันนะครับวันแรก ครับผมหลังจากที่ดูคลิปการออกกำลังกายของผมไปแล้วนะครับเราก็กลับมาดูสินค้าในร้านเราซึ่งวันนี้ ผมผมอยากจะนำเสนอตัววิทยุประจำที่หรือเขาเรียกกันว่าวิทยุโมบายบางคนก็เรียกโมบายบางคนเขาก็เรียกวิทยุประจำที่นะครับซึ่งในบ้านเรามันก็จะมีสีแดงกับสีดำนั่นนะก็เป็นวิทยุประชาชนสองร้อยสี่สิบห้าเมกะเฮิรตซ์ที่ทุกท่านพอจะทราบข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็สีดำก็คือวิทยุสมัครเล่น นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า วันนี้ผมจะเอาเครื่องตัวนี้ มา ทำการวัดวัตต์วัด เอส ดับเบิลยู อาร์ ให้ดูนะครับผม เครื่องพวกนี้มันจะต้องใช้คู่กับ ถ้าติดรถจะต้องต่อไฟรถเข้ามาในเครื่องให้มันมีไฟเลี้ยงมันจะไม่เหมือนมือถือเรานะครับมือถือเราต้องใช้แบตเตอรี่นะครับแต่เครื่องพวกนี้มันต้องมีไฟเลี้ยงโดยการที่ถ้าอยู่ในรถก็ต้องใช้ไฟรถต่อเข้าหม้อแปลงไฟถ้าอยู่ที่บ้านก็ต้องใช้ หม้อแปลงไฟเป็นเขาเรียกว่า regulate นะครับอย่างน้อยๆต้อง ยี่สิบ แอมป์นะครับตัวนี้ นะฮะอ่าทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันบ้านเราเนี่ยก็จะมีที่เขาออกใบอนุญาตให้ก็คือ สิบ วัตต์ กับ หกสิบ วัตต์นะครับผมไอ้สิบ วัตต์จริงๆแล้วเนี่ยที่วัดได้เนี่ยเราลองมาดูดิว่าเราวัดวัตต์กันได้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมต่อไว้หมดแล้ว สิ่งจำเป็นในการวัดวัตต์เลยนะครับก็ต้องมีสายคูสายคูตัวนี้ก็คือใช้ พี แอล สองห้าเก้า เชื่อมเข้าสองฝั่งเลยนะครับต่อเข้าตัว เอส ดับเบิลยู อาร์ พอดีมีเสียงเข้ามานะครับ อ่า มันจะต้องต่ออย่างนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวแท็กมันจะเขียนว่า ที เอ็กซ์ เอาแล้วก็ต่อตรงนี้เข้าเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็น antenna นะครับเป็นเสา เราก็ต้องใช้เสาที่ตรงกับย่านเครื่องนะครับก็คือ สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์ตัวนี้ก็ต้องตรงกันไม่งั้นวัดไม่ได้วัดไปเนี่ยค่าเพี้ยนก็จะดูไม่ได้เหมือนกันเรามาดูว่าค่าของเครื่องตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ผม ใช้ เอส ดับเบิลยู อาร์ เอส เอ็กซ์ สี่ร้อย ของไกว่านะครับตัวนี้อ่าจะเป็น ตัววัดวัตต์ทุกอย่างเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้อง calibrate เครื่องก่อนนะครับ calibrate เครื่องอ่ามันก็จะมีปุ่มตรงกลางนี้ให้มันมาอยู่ตรงขอบนี้พอดีนะครับสองร้อยวัตต์นะครับทีนี้มาดูวัตต์ของเครื่องตัวนี้นะครับมาดูวัตต์มันก็จะเขียนว่า power แล้วก็ผลักขึ้นมานะครับอ่าตัวนี้จะอยู่ที่ โอ้โหเกือบเกือบหกสิบวัตต์นะครับอลิงโก้ตัวนี้เกือบเกือบหกสิบวัตต์ มาดูความเพี้ยนของเสาเสาตัวนี้สองร้อยสี่สิบห้าเมกะเฮิรตซ์ถ้าเข็มตัวนี้ดีดขึ้นมาเกิน หนึ่ง สองอะไรพวกนี้ถือว่าเสาใช้ไม่ได้นะครับผมเรามาดู เอส ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้นะครับ อ่าไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เห็นไหมฮะขั้นบน นี่นะครับก็คือไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถือว่าเสาตัวนี้ใช้ได้นะครับอ่านี่นะครับไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยเข็มต้องไม่แทบไม่กระดิกเลย กดคีย์ปุ๊บเข็มไม่กระดิกเลย นะครับตัวนี้มันยังกระดิกขึ้นมาบ้างแต่มันไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่วัตต์ตัวนี้โอ้โหผมทึ่งมากนะครับ เกือบเกือบหกสิบ นะฮะก็คือหลักหลักของของการวัด เอส ดับเบิลยู อาร์ ก็จะมีอยู่แค่นี้หลักๆนะครับอุปกรณ์ในเครื่องเนี่ยก็จะมีตาม ตามตามนี้นะครับ มีไมค์นะครับ จริงๆในกล่องเนี่ยก็จะมีพวกสายไฟทุกทุกยี่ห้อมีเหมือนกันหมด ยกเว้นไอ้พวกที่ยี่ห้อที่มันถอดหน้ากากได้ บางยี่ห้อต้องซื้อสายแยกหน้าเพิ่ม บางยี่ห้อแถมมาให้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีสายไฟ สายไฟตัวนี้จริงๆเขาให้มานะครับ แต่ผมเนี่ยมีอยู่แล้วติด power supply ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เสาที่จะใช้กับเครื่อง mobile ก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ประเภท ก็คือเสาติดรถนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะไปติดรถตามรูปแบบของรถต่างๆ ก็แล้วแต่จะเอาแม่เหล็กไปวางบนหลังคาก็ได้นะครับ ส่วนเสาบ้านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนู้นนะครับ เสาบ้านก็จะใหญ่ๆหน่อยแต่ร้านผมเนี่ยเสาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสาใหญ่ๆผมจะไม่ได้สต็อกยกเว้นแต่ว่าลูกค้าจะออเดอร์ เราถึงจะสั่งมาให้เพราะว่าต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้แต่ละตัวเนี่ยก็คือมันก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผม ตอนนี้อ่าเรามาเรามาดูอะไรกันอีกดี <laughs> อ่ามาดูตัวนี้นะครับ ถ้าเราในกรณีที่ไม่มีเสาทดสอบทำไง เราเราก็คือต้องไปซื้อ dummy load มาอันหนึ่งนะ dummy load ตัวนี้ก็จะมีค่าความถี่ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หกร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ต่อแทนเสาได้เลย ใช้ได้ทุกย่านนะครับ ใช้ dummy load ต่อ แต่ผมผมไม่ได้ต่อ dummy load นะครับ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า ก็จะมีลักษณะนี้ ทีนี้อ่าการที่อ่าผมมารีวิวตรง mobile ตัวเนี้ยอ่าก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะดูคลิปอะไรอย่างอื่นก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผม วันนี้อ่าการสาการสาธิตวิธีการวัดค่าของ เอส ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยอ่ามันก็จะได้อ่ามีความรู้ขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ชมคลิปของของทางร้านนะครับผมอ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์อ่ากดแชร์นะครับอ่าสินค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ตามลิงก์ข้างล่างที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับผมทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยผมก็มีวางจำหน่ายอยู่ใน Google เนี่ยถ้าค้นหาไม่เจอก็พิมพ์ Blue Tiger วิทยุสื่อสารเลย มันก็จะขึ้นมานะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปว่าผมจะ challenge อะไรอีกนะครับ หรือว่าเอาอะไรมาสาธิตให้ลูกค้าได้ดูอีกนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ